สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งยายเด้อบาดนี้ สิพามาเบิ่งยาย ถามข่าวยายก่อน เมื่อวานนี่ว่าลาวเจ็บมือว่าซั่น เออ ว่าแต่นึ่งข้าวบ่ตั้ง
แม่นครับ มาข้าวไว้
เออ นึ่งข้าวสุกแล้ว พอดี
มันนั่น ข้าวมันเบิด
เออ หวัดดีเอฟซีนะ โอ้ย ไม้ควันดำแหม
ครับ
คือบ่เฮ็ดดีๆ เด้อ
หาบ่เห็น ฮะ เหลาใหม่
หาบ่เห็น
ครับ
<laughs> เอาหาอันนั้นบ่เห็น เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดก็ได้เด้
ครับ
ยายใส่
เข้าห้องน้ำอยู่
เออ ยาย เป็นไดมือ
ยังปวดอยู่
ปวดมืออยู่คือเก่า กินยาบ่ไข้เลยบ่
ไข้อยู่ นอนหลับอยู่เพิ่น
เออ
ตื่นขึ้นมาเขาก็ปวดคือเก่า
เพิ่นว่าอย่ากินอันยานี่ อย่ากินหลายๆ เด้อ มันเป็นพิษต่อตับว่าซั่นเพิ่นว่า
ยานะครับ
ยาเฮาไปซื้อเมื่อวาน ยาหยัง
โอ้ เทแล้ว แค่นี่แค่มันบ่
เฮ้ย แค่ม กินแต่เวลามีอาการน่ะนะ
กินไปมันเบิด 2 เม็ดแล้วบ่
เออ คืนนอนเดึกบ่คืน
จนบ่ได้เบิ่งนาฬิกาบ่ได้
เออ ได้ มาพี่ มาเบิ่งในมือเป็นได ว่าสิมาหานำใดก็หนีบ่อยู่เฮือน มื้อคืนนี่ไปไสมื้อคืน สิไปย่านแต่พุ่น
ไปเอายามาทา น้ำป้าจันดา
อ๋อ
ปวด
ได้เป็นได
ทา
ยุบ มันยุบบ่
ทาให้น่ะ มันปวดอยู่บ่
โอ้ มันมาปวดอยู่คอ มันมาไข้อยู่คออีกติจัง
ปวดนี่แล้วมันก็มาขึ้นทีแหละ
เออ ใช่อันที่ว่ามันอยู่นิ้วมือที่ว่ามันไข้น่ะ ฟังได้
เด้ นี่เด้ ทายาอันยายจันดา
โอ้ นี่มันอยากยุบแน่แล้วนี่ มันมาไข้อยู่คออีกบัดนี้
แล่นไปแล่นมานี่
นี่หม่องมันไข้พี่น้อง มือเราบ่ค่อยดีดอก เราเฮ็ดเวียกหนัก เออ เฮ็ดเวียกกันหนักหลาย มันเลยอันปวดบ่เซามือเรานั่น เทิงขาย่างก็บ่เซา หากินเก่ง หากินบ่เซานะ เราไปบ่เซา เราก็เลยปวดขา
หลายนะ
ใส่แม่ทางหลัง เอาทางหลังมาเบิ่งเนาะ อันขาพับนี่แม่พี่น้อง มันสิไข้อยู่นี่ เนี่ย ขาพับเราหมู่นี่แม่พี่น้องนี่ มันสิเป็นไข้ มันสิไข้ แต่ว่าบายมันสิบ่เจ็บเนาะแม่เนาะ แต่ว่ามันปวดอยู่ทาง
นี่ก็พวมเป็นนี่
แต่ว่ามันปวดอยู่ทางในแม่นบ่ เพราะว่าเราย่างดูนะพี่น้อง เราไปหาอยู่หากินดู บัดนี้ มันเลย
ว่าล่ะ ซักอันนั้น
มันเป็นอิหยังกับแม่ขาเจ้าบ่ท่อกันเด้นะ
บ่ท่อแล้ว
ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งใหญ่ ฝั่งหนึ่งน้อยนะ
มันบ่ได้เป็นนะ มันเป็น มันเป็นเบื้องมันใหญ่กับเบื้องมันปวดอยู่ตัว
เออ อัน
นี่มันบ่ได้เป็นหยัง
เออ เราย่างบ่เซาพี่น้อง เราไปขุดมันแซง เราไปหาหน่อไม้ หาอยู่หากินเราล่ะ ไปบ่เซาบัดนี้เลย อันนั้น เอาหวัดดีเอฟซีเนี่ย ท่านลืมว่าหวัดดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
ได้แนวกินบ่ มีแนวกินบ่ เขาเอาแนวกินมา
แกงเห็ด
เขาแนวกินมาส่งอยู่ เขาเฮ็ดข้าวโพดขนมเส้น แกงเห็ดหยัง
แกงเห็ดมันเอามา อันนี้สิต้มไว้
เห็ดหยังนี่แม่
เห็ดกระด้างสิซุป
โอ้ เห็ดกระด้างพี่น้อง
ต้ม ต้มซุปใส่หมากแข้ง
ยายเราหาเห็ดกระด้างมาไว้แต่อันนั้นน่ะ ซุปใส่บักแข้งว่าซั่น
บ่มีตู้เย็นบ่เกิดนั่น
มันบ่มีตู้เย็น
ตู้เย็นเสียบ่
โอ้ยตั้งแต่บักคิวเฮ็ด
อ๋อ
มันเสียแล้ว
ตู้เย็นน้อยเราเสียพุ่นน่ะ
ฮะ
กวดออกมา
มันบ่เสียแล้ว
อิหยังยาย
เหม็นจ้ะ
อิหยัง
เสียแล้ว
อิหยัง
เฮ็ด
เฮ็ดร้านค้าบ่
งาน
เฮ็ดขาวดินนี่มันบ่มีตู้เย็นก็เปื่อยก็เสีย
เออ
เสียแล้วบ่ได้เสีย
เสียก็เอาถิ่มตัว กินก็เจ็บท้องเจ็บไส้เนาะ
มันฮ้อนสงสัยฮ้อนแฮง
มันฮ้อนอีหลีล่ะ เอาพร้อม
มันมีตู้เย็นบ่เป็นหยังดอก
กวดออกมา น้องตั้งเพิ่นกำลังกวาดเฮียนเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่มาจอบลาวแต่เช้าพู้นล่ะ บ่เห็นมิดซีดีอยู่เลยบ่เข้ามา ไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
ผมหาแม่
ฟังสิไป
บ่เห็นพอดี
<laughs> ประเด็นเฮ็ดอยู่อันนั้นน่ะ เฮ็ดเอาใส่ปุ๋ยต้นไม้แหน่ เฮ็ดอันขันน้ำไว้แหน่ มันบ่อยู่
โอ้
คันหาทางปรับปรุงฝั่งนั้นอยู่ มันนั่น
ถ้าเป็นหยังฝั่งนั้นพอดี
มันรั่วนั่นแหละ เฮาขังน้ำบ่อยู่เด้
โอ้
ไปออกทางใดบุ ประเด็นหาอยู่ เฮ็ดใหม่อยู่ แก้ไขไปเรื่อยๆ เฮ็ด
เฝ้า หลายฮูอยู่เด้
เออ มันนั่นเป็นฮากไม้นะ ครับ หัวฮากไม้
ถ้าผู้ใดเอาไปแช่ในตู้อี้ไว้
นุ่งแล้วบ่จักเอาใส่ตะกร้าตะกร้าไว้ มันก็ดำเลยผ้าขาว
ผ้าขาวมันดำไว้นะ
มันเฮาบ่ได้ซัก
ผ้าขาวบ่เอาไว้
เอฟซีซื้อให้บ่แม่น
เอ้ย เพิ่นเอามามอบให้
จักตัว
หน่วยมันหกชุดพุ่น
บูเสื้อ
สีดำหันแม่นเบิด
มันใส่สบายเด้เสื้อซุมนี้มันเย็น
สบาย อยู่ในตู้พุ่นน่ะหกชุดเจ็ดชุด
เออ มัน มันสิใส่สบาย
เอามาให้เป็นโหลเนาะ หัดเอายายหมู่นำ
เออ
เอาให้หมู่
ให้หมู่ใส่นำติ
ใส่นำ
ให้ผู้เพิ่นบ่มีบ่แม่
นั่นแหละ ผู้เพิ่นบ่มีหั่นแหละ
เออ ยายเพิ่น
ผู้เพิ่นมีก็บ่ให้เลยแล้ว สิให้ไปหยัง
เออ ยายเราก็มีน้ำใจเนาะ เรา
เอาให้เป็นลังพุ่นไปจ่ายให้เขาเจ้าอยู่ในบ้านก็ได้ พวกที่อ้วนๆเขายิงเขาบ่เอา
บ่ ยาย คุณยายเพิ่นว่าเสื้อผ้าที่
เสื้อผ้า เอาให้เอฟซีเอาไปจ่ายทางบ้านสวัสดิ์อีก เอาคืนไปเลย
ไปให้ซุมเขาเจ้าบ่มีใส่เนาะ
เขาเจ้าบ่มี
เฮาก็ได้ เฮาก็ได้บุญ ผู้เพิ่นส่งให้ก็ได้บุญคือกันเนาะ
นั่นแหละ
เออ เพราะว่าผู้เพิ่นบ่มีใส่ก็บ่มีใส่นะพี่น้อง
เป็นลังนี่สิเอาไปเฮือนงานนี่ เลือกไว้แล้ว
อ๋อ
มีแต่ของผู้เฒ่านี่สิเอาไปเฮือนงานนี่
เอาไปงานให้ไปแจกซุมเพิ่นบ่มี
เด้อ เขาอีเวตาเนี่ย งานอีเวตา
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดบุญนะ
เออ ดี
เจ้าใส่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง มีแต่เสื้อผู้เฒ่าอัน
เออ ดี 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 เฮาก็ได้บุญนำ เพิ่นก็ได้บุญนำ เอฟซีผู้เพิ่นส่งมาให้
เพิ่นส่งมาเลือกไว้แล้วล่ะ
คุณยายเราบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้อง เรามื้อวานเราปวดมือ คือเราไข้ เราก้นมันแซงคักโพด มือเราเลยไข้ เราบ่อยู่บ่เซาแค่ดอก เราคนดูคนมัน คุณแม่ น้องตั้งคือกัน เฮ็ดเวียกบ่เซา เราลำบากมาแต่น้อยเนาะ น้องตั้งก็ได้ เคยลำบากมาแล้วก็สู้ไปล่ะพี่น้อง ทน เอฟซีเพิ่นว่า เห็นน้องตั้งล้างถ้วย โอ้ คือเก่งแท้ว่าซั่นว่า <laughs> ล้างถ้วยเมื่อวานบ่ เมื่อวานมื้อใดวะ เมื่อวานนี่เนาะ เพิ่นว่าคือได้ถ่ายน้องตั้งดีแท้ เพิ่นว่า เอาพ่อเด่นมา พ่อเด่นก็ถ่ายเบิ่งแล้วซั่น เพราะว่าไปไสมาไสอันก็ไปกับน้องตั้งก็ได้ เพราะว่าเจ้าของบ่รู้ที่ในบ้านเนาะ หนทางในบ้าน อันร้านค้าร้านใดเพิ่นขายอิหยังก็บ่รู้จัก
ว่าสิไปซื้อน้ำแข็งอะไรนี่บ่ได้
น้องตั้งเพิ่นคนพื้นที่ เพิ่นใหญ่อยู่นี่ เพิ่นรู้จักหมดล่ะ หม่องใดซอกใด เด้ พ่อเด่นหัวแต่มาอยู่
ใส่อัน ไปซื้อน้ำแข็ง
สิไปซื้อน้ำแข็งบ่
อันนี้เงินอยู่ในกระปุก
เดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำแข็ง เอา วันนี้พ่อเด่นก็สิจบคลิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายกับน้องตั้งจบให้ก่อน เดี๋ยวน้องตั้งออกมาก่อน มันบ่เห็น ได้หยังเฒ่ามา โอ้ ลูกสาวเพิ่นเอาแนวกินมาส่งยายนะ
น้ำยาข้าวปุ้นจางก็ใส่น้ำปลาเอาเด้อ
ยายกินมักบ่ล่ะข้าวปุ้นยาย ยาย
กินอยู่
กินอยู่บ่
ป่นปลากินยอเมื่อคืนนี้
เบิด
แซ่บบ่
เออ คันลูกสาวอยู่นำไคอยู่ ได้ส่งข้าวส่งน้ำแม่อยู่ คันพ่อเด่นอยู่ พ่อเด่นบ่ได้ส่งเด้ มีแต่ยายส่งเด้บัดนี้ ยายเฮ็ด มีแต่ยายเอาไปส่ง เออ เพราะว่าพ่อเด่นเฮ็ดแนวกินบ่ค่อยเก่ง คันแม่ว่าอยู่เพิ่นเฮ็ดแนวกินดีอยู่ เอ้า ตั้งอันจบคลิปให้พ่อเด่นนะแม่ โอ้ บ๊ายบาย ซื่อก็พอละ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับ ขอบคุณคุณยายกับน้องตั้งเด้อที่ให้ถ่ายทำ ขอบคุณครับ